สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับนี่ ตู้นี้หายไปไหนเอ่ย <laughs> คือผมจัดตู้บอนสีใหม่นะครับวันนี้ได้หยุดนะครับเนาะหยุดอยู่บ้านก็เลย ทำตู้บอนสีใหม่นะครับเอาบอนสีนอกตู้ทั้งหลายแหล่เนี่ย ทั้งนางไหมอะไรเนี่ย สุรเสน ดูขุนไกลครับอันนี้ขุนไกลต้นแม่นะครับเดี๋ยววันนี้มีแบ่งปันขุนไกลนะครับเนาะ นี่ครับบอนป้ายนะครับขุนไกล ป้ายนะครับต้นนี้ ต้นใหญ่นะครับขุนไกลเป็นบอนใบใหญ่นะครับอันนี้เป็น ทุ่งบอนสีของผมนี่ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าที่ผมจัดตู้บอนสีใหม่ เป็นอย่างไรนะครับอันนี้บอนใบไผ่นะครับเนี่ย บอนใบไผ่ <laughs> ตลกมากสีตลกมากเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ดูครับพี่ๆเพื่อนๆกระจัดกระจายมากครับ <laughs> ดูเถอะครับรกรุงรังมากวันนี้รื้อหมดเลยนะครับ อันไหนไม่ได้ใช้อันไหนไม่ดีก็ทิ้งนะครับเนาะ นี่ดูเจ้าจักรพรรดิต้นนี้ คออ่อนนะครับต้นแม่เขาป้ายสวยมากดูเขาป้ายนิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองรื้อดูหัวแล้วก็ตัดใบทิ้งหมดนะครับเดี๋ยวรอให้น้อง งอกมาใหม่นะครับเนาะนี่ครับเขาก็ป้ายอยู่นะครับเจ้าจักรพรรดิ เดี๋ยวเราไปดูนี่ครับ ผมจัดตู้บอนสีใหม่ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับมีแบ่งปันบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ก็ท้ายคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้พาชม อาณาจักรบอนสีของผมก่อนนะครับนี่ครับ ตู้นั้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วดูนี่ครับ บอนสีลูกไม้ <laughs> ผมเอาออกมาไว้นอกตู้นะครับเป็นดงเลยนะครับดูครับ สวยมากนี่เดี๋ยวเราเปิดดูกันนะครับ นี่เป็นตู้ใหม่ นี่ตู้ใหม่ที่ผมจัดไว้นะครับนี่มีทั้งนี่ ยอดมงกุฎด่างนะครับแล้วก็นี่ครับ เศรษฐีเงินล้านนะครับปราสาททองด่างเนาะ มีทั้งนพเก้าลูกไม้ อันนี้ลูกไม้นะครับนะลูกไม้ด่าง ผมพิมานนะครับแล้วก็ อันนี้คือชินบัญชรนะครับ วิจิตรจินดาแล้วก็ ดูครับณเมืองนนท์ดูหน่อนี้โอ้ด่างนะครับ แม่เขาไม่ด่าง แต่ให้หน่อมาด่างนะครับณเมืองนนท์หน่อนี้นะครับ นู่นก็เป็นมั่งมีทรัพย์นะครับนี่ก็เป็นตู้ใหม่นะครับของผมนะครับเนาะนี่ <laughs> เอามาไว้นะครับคือ ตู้เนี้ยมันเป็นไม้ที่แบบ ไม้ไม่ค่อยสวยอะครับที่ผมเริ่มเข้าวงการครั้งแรกเนาะผมก็เลยเอามาลื้อมาจัดใหม่นะครับ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยบอนสีที่เราเลี้ยงไว้ ดูอันนั้นสิง่วงหรือไงนะคอตกเลย <laughs> คอพับนะครับอันนี้ก็นางรากสดอีกต้นหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับนางรากสดหลงเสน่ห์นางรากสด สุดยอดจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาแบ่งปันบอนสีดีกว่าเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวขอปิดตู้นี้ก่อนนะครับ มาครับพี่เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาแบ่งปันบอนสีกันนะครับเนาะเดี๋ยว มีนี่นะครับ นี่ก่อนนะครับเนาะ ขุนไกลนะครับขุนไกล เอาไปครับ190 บาทรวมส่งแล้วกันนะครับวันนี้เบิดชัยก็ใจดีนะครับเนาะแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับขุนไกล มีอยู่2ต้นนะครับ190รวมส่งนะครับขุนไกล นี่อันนี้ป้าย เขียวสวยเลยนะครับนี่190รวมส่งนะครับขุนไกลมี2ต้นนะครับ แล้วก็ อะไรอีกชมพูทวีป ชมพูทวีปมี2ต้นนะครับ เอาไปครับต้นละ290 บาทรวมส่งแล้วกันนะครับเนาะวันนี้จัดรวมส่งทุกต้นนะครับ290นะครับ ชมพูทวีปมี2ต้นนะครับชมพูทวีป ป้ายแล้วทุกต้นนะครับนี่290ต้นมันชมพูทวีปอะเล็กๆมันแรกๆอะมันจะต้นเล็กๆหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงเนี่ยมันก็โตขึ้นเองนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมันก็โตสวยเองนะครับ290 บาทเนาะชมพูทวีปแล้วก็ รัตนสินครับรัตนสิน ป้ายสวยๆแดงๆเลยครับ290 บาทนะครับรวมส่งนะครับ รัตนสินนะครับเดี๋ยวดูก่อนรัตนสินมีกี่ต้น2ต้นนะครับรัตนสิน2ต้นอ่ะ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับป้ายแล้วนะครับป้ายแดงแล้วนะครับ290รวมส่งนะครับเมื่อก่อนไม้แล รัตนสินมีกี่ต้นวะเนี่ย1 2 1 2อ่ะ3 4ต้นนะครับเนาะ ต้นละ290นะครับรัตนสิน นี่วันนี้มีแบ่งปันนะครับเนาะแบ่งปันบอนสี อ่ะไม้แลนะครับรัตนสินอ่ะ เนี่ยครับ เห็นไหม นี่ก็290นะครับเอาไปเลี้ยงเอานะครับเดี๋ยวถ้าซื้อต้นโตมันแพงเนาะเอาเบบีไปเลี้ยงนี่แหละครับสนุก ได้เห็นพัฒนาการของน้องนะครับเนาะ วันนี้แบ่งแค่นี้แล้วกันนะครับมี ชมพูทวีปแล้วก็ รัตนสินแล้วก็ขุนไกลนะครับเนาะ ก็พี่ๆเพื่อนๆก็เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ ต้นอื่นก็ไม่มีแล้วนี่ต้นเทพๆเดี๋ยวก็ รอก่อนนะครับต้นเทพๆรอก่อน นี่ต้นเทพ รอก่อนนะครับ <laughs> เมืองเกาะเกร็ดนะครับอันนี้ก็เมืองเกาะเกร็ดเดี๋ยวรอก่อนเนาะเมืองเกาะเกร็ด2ต้น ปล่อยแน่นอนครับ ราคาเดี๋ยว ขอไปนอนคิดก่อนนะครับ <laughs> เอาละวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ ลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสนใจบอนสีก็ทักไลน์เบิดชัยมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ